วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ Intel เริ่มวางจำหน่าย Intel Core ใน Generation ที่ 13 นะครับ หรือว่าหลักๆก็คือ 1390K 1370K แล้วก็ 13600K นะครับ i9 i7 i5 นั่นเองนะครับ ไอตัว Gen 13 เนี่ยฮะมันคือ Raptor Lake นะครับ อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับ และผมก็พูดถึงสเปครายละเอียดอะไรต่างๆ ไปในเทปก่อนหน้าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็สรุปให้คร่าวๆนะครับว่า Intel Raptor Lake เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังเป็นโปรเซสเซอร์ที่พื้นฐานเดียวกับ Gen 12 Alder Lake นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ยังคงผลิตบนเทคโนโลยี Intel 7 อยู่นะครับ Intel 7 เนี่ยมันควรจะเป็นกี่นาโนเมตรครับ 10 นาโนเมตรนะครับไม่ใช่ 7 นาโนเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชื่อการตลาดของเทคโนโลยีการผลิตเขาจะเป็น Intel 7 เหมือนกันนะครับและทีนี้อะไรที่อัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับ Gen 13 ดีกว่า Gen 12 ยังไงนะครับหลักๆแล้วนะครับ Gen 13 พูดง่ายๆมันคือ Gen 12 เวอร์ชันเบ่งกล้ามอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันได้นะครับมีจำนวน core ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็มี clock speed ที่เพิ่มเติมขึ้นมามี cache บางส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในขณะที่รายละเอียดอะไรต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าไอ้3อย่างเนี่ยที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นตัวกำหนดประสิทธิภาพของตัว CPU ได้แล้วนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะทำได้ดีประมาณไหนประเดิมตัวแรกกับ i9 13900K ก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดณเวลานี้นะครับจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรุ่นที่เป็น KS เข้ามาอีกนะครับ KS คืออะไรเหมือน 12900 KS นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นตัว K ธรรมดาที่มีการเอามาคัดชิปเอามาดูรายละเอียดอะไรต่างๆว่ามันสามารถดัน clock speed อะไรต่างๆได้มากกว่าเดิมนะครับซึ่งในตัว K ธรรมดาเนี่ยครับ clock speed มันก็จะประมาณ 5.8 GHz นะครับแต่ว่าสำหรับตัว KS เนี่ยจะขึ้นไปที่ 6 GHz นะครับวันนี้เราเริ่มที่ตัว K ธรรมดากันก่อนเพราะว่า KS มันยังไม่วางขายนะครับหลักๆแล้วเรามาดูสเปคกันเลยนะครับใน CPU Z เพราะว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากนะครับ CPU หน้าตามก็แค่ CPU ธรรมดานะสเปคของตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น Intel Core i9 1390K CPU Z เวอร์ชันล่าสุดขึ้นถูกต้องตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็มี Database ของไอ้ processor ตัวนี้อยู่สักพักใหญ่แล้วนะครับรายละเอียดถูกต้องหมดเลย Raptor Lake 10 นาโนเมตรนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะmultiplier เนี่ย มันขึ้นว่า 5,500 นะครับ แต่ว่า 5,500 เมกะเฮิรตซ์ในที่นี้มันก็จะเป็นค่า core โดยรวมนะครับ แต่ว่าสำหรับบาง core ก็จะ boost ไปที่ 5,800 ได้ อันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ ว่าทำไมตัวเลขเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีโหลดอะไร มันก็จะมีการลดลงไปในระดับแบบประหยัดพลังงานหลักร้อยเมกะเฮิรตซ์ได้เช่นกันนะครับ Cache นะครับ L2 8 8 meg 2 ตัว แล้วก็4 meg 4 ตัวนะครับ L3 36 meg นะครับ ตัว Core จะเห็นว่ามี performance 8 แล้วก็ efficient 16 กับ thread ที่ 32 ครับ ส่วนสเปคที่เราใช้คู่กับ CPU ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคประมาณเดียวกับที่เราใช้คู่กับ Intel Gen 12 1290K เลยนะครับ หลักๆแล้วก็ต่างแค่ CPU กับ Mainboard นะครับ ซึ่ง Mainboard คราวนี้เราใช้ ROG Z790E Gaming Wi-Fi นะครับ ก็ไม่ใช่ตัวท็อปแต่อย่างใดนะครับ แต่มันก็เป็น Z790 เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมาะกับ Intel Gen 13 นะครับ จริงๆ คุณจะเอาไอ้ Z690 มาใช้ก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับ ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดแค่ตัว CPU นะครับ แต่ด้วยความที่ผมคิดว่าคือ Intel Gen 12 มันเพิ่งเปิดตัวจริงๆ ใช้งานกันยังไม่ถึงปีเลย คุณจะเปลี่ยน CPU มันก็อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะสมควรหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องประสิทธิภาพกันนะครับ อื่นๆนะฮะ Memory เนี่ยครับเราก็เป็นชุดเดิมนะครับ ก็คือ G-Skill Trident Z5 Z5 DDR5 นะครับ RGB เป็นความเร็วที่ 6,000 นะครับ แล้วก็ขนาด 16 กิก 2 แถวเป็น 32 กิกนะครับ Heatsink หรือว่า Cooler ก็ตัวเดิมนะครับ เป็น ROG Ryujin 2 นะครับ 240 เป็นชุดน้ำแบบหม้อน้ำ2ตอน ชุดน้ำปิดพัดลม Noctua นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Power Supply นะครับ ก็เป็น ROG Thor 1,200 วัตต์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เน้นการ์ดจอมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้ประสิทธิภาพของตัว CPU เป็นหลัก การ์ดจอก็จะมีแค่บางส่วนที่ใช้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาการ์ดจอมาเสียบไว้เฉยๆให้ภาพขึ้นแล้วกันนะครับ ส่วนการ์ดจอที่เราเสียบให้ภาพขึ้นเฉยๆนะครับ ก็จะเป็น RTX 4090 นะครับ อุ้ยพูดแล้วมันดูขิงยังไงไม่รู้นะ เอา 4090 มาเสียบให้ภาพขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ มันจะ on board ก็ได้ on CPU ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะ benchmark เกมด้วยนะฮะ และผมก็คิดว่าคนที่จะใช้ CPU ระดับบนอย่างรหัส 900K เนี่ยครับ ก็น่าจะใช้การ์ดจอ 90 Series ได้เหมือนกันนะครับ 4090 3090 อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ แต่พอดีผมมี 4090 อยู่ก็เลยเอามาใช้ตามนั้นนะครับ
Okay.
ส่วน benchmark นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยโปรแกรมของมันเองก่อนเลยนะครับ ก็คือตัว CPU Z อันนี้ที่ดูไอ้ CPU ID เมื่อกี้ครับ ก็จะขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับตรงนี้นะฮะ Single Thread ทำคะแนนได้ที่ 914 นะครับ แล้วก็ Multi Thread ที่ 16,921 นะครับ อันนี้เกือบๆจะ 17,000 แล้วนะครับ ดีกว่า gen เดิมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผมยังไม่เทียบไปดูในเทปนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน เพราะว่าวันนี้เราทำ coverage ให้ Intel Gen 13 เพียงอย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าประสิทธิภาพน่าประทับใจเลย เพราะว่า Multi Thread Ratio เนี่ย 18.51 นะครับ ต่อมาฮะก็จะเป็น benchmark ของ Cinebench R23 นะครับ Cinebench R23 คืออะไรนะครับ Cinema 4D นะครับ Cinema 4D ในที่นี้ก็เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการทำ Modeling อะไรต่างๆ ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับ ทั้งไทยและเทศนะครับ ถ้าคุณมีskill ของโปรแกรมนี้ก็แน่นอนว่าคุณก็หากินได้เยอะนะครับ ส่วน Cinebench R23 ก็จะเป็น Engine ที่มัน benchmark Cinema 4D นี่แหละครับของทางค่ายเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ Multi Core นะครับ39,000ไปปลายนะครับเกือบเกือบ40,000 แล้วนะครับ แล้วก็ Single Core ที่ 2,200 กลางๆนะครับ กับ MP ratio ที่ 17.71 นะครับ ก็ถือประสิทธิภาพเหมาะสมแล้วอย่างที่เห็นนะครับ OS จริงๆ มันเขียนว่า Windows 10 64 บิตนะครับ แต่ว่าผมใช้ Windows 11อะแต่มันขึ้นว่าเป็น Windows 10 นะครับ หลายๆ คนก็น่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ จริงๆ ไม่ต้องซีเรียสครับ ผมคิดว่า Windows 11 มันก็คือ Windows 10 ที่เอามาอัปเกรดอะไรนั่นแหละฮะ แล้วก็ยังคงสามารถใช้งาน Thread Director ของทาง Intel ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Windows 11 นะครับ Benchmark ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Blender นะครับ Blender อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่สาย Modeling เขาก็เอามาทำงานได้เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ หลักๆแล้วนะครับ อันเนี้ย มันจะเป็น benchmark ของทาง Blender เช่นกันนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถไปโหลดจาก opendata.blender.org มาลองกับคอมคุณได้นะครับ ก็จะมี benchmark อยู่ 3 อันนะครับ คือ Monster Junk Shop แล้วก็ Classroom นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นว่าสามารถทำ samples per minute ได้อย่างน่าประทับใจทุกส่วนเลยนะครับ ถัดมาฮะก็จะเป็นในส่วนของ Geekbench 5 นะครับ Geekbench 5 คืออะไร อันนี้ก็เป็นโปรแกรม cross platform นะครับ เป็น benchmark ที่ให้คะแนนสรุปเป็นคะแนนตัวเลขออกมานะครับ แล้วคุณสามารถเอาคะแนนนี้ไปเทียบกับโปรเซสเซอร์ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเซสเซอร์มือถือ โปรเซสเซอร์แท็บเล็ต หรือว่าโน้ตบุ๊กฝั่ง Apple ฝั่ง Windows อะไรต่างๆ ได้หมดเพราะว่ามัน cross platform นะครับ ARM x86 ได้หมดนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำคะแนน Single Core ที่ 2,190 แล้วก็ Multi ที่ 25,519 ก็จัดว่าน่าประทับใจเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เกมที่เราใช้เนี่ยครับมันก็จะเป็นการ test แบบ Full HD เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว 4K มันไปใช้ประสิทธิภาพในส่วนของการ์ดจอซะมากกว่า เราก็เลยไม่ได้เน้นในส่วนนั้นเท่าไหร่นะครับ มาดู Full HD นะครับ แต่ Full HD จริงๆ ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าในที่นี้มันหลายๆเกมมันก็ยังไม่ได้ดึง CPU ขึ้นไปถึงระดับ Full Load ได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Gen ก่อน 12900K หรือว่าจะ Gen 11 Gen 10 ผมคิดว่า CPU มันก็ยังคงนำหน้าไอการเล่นเกมพวกนี้ไปไกลนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ อันแรกเรามาดู Forza Horizon 5 นะครับ อยู่ประมาณ 290 เกือบเกือบ300 เฟรมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่จัดว่าน่าประทับใจนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Assassin's Creed Valhalla นะครับ 204 เฟรมต่อวินาทีนะครับ โดยเฉลี่ย และ Far Cry 6 นะครับ 119 เฟรมต่อวินาทีโดยเฉลี่ยนะครับ สรุปอย่างตรงนี้นะฮะผมจะบอกได้เลยนะว่าประสิทธิภาพของ CPU ตัวนี้มันค่อนข้างจะเกินการเล่นเกมไปในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถึงแม้ผมจะ ลองปรับ High ปรับ Maximum ตรงนี้ครับ ค่า setting ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นค่า setting ที่สูงที่สุดทั้งหมด แต่ว่าพอปรับลงไป low ปรับลงไปอะไรต่างๆ มันก็ยังมี CPU utilization ที่ ไม่ได้เกิน 50% อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันยังคงเหลือเฟือนะครับ CPU ไม่ได้แรงเท่านี้มันก็ยังเล่นเกมได้สบายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของค่า clock บ้างนะครับ ค่า clock ตรงนี้ตลอดการ test เนี่ยผมจะใช้ CPU ID เปิดตัว CPU Hardware Monitor ทิ้งไว้ตลอดนะครับ ก็จะเห็นว่า performance core เนี่ยตามสเปคของเขานะครับที่ boost ได้ 5,800 MHz เนี่ยมันก็ boost ได้จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ครบทุก core นะครับ บาง core เนี่ยตันอยู่ที่ 5,500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือ P core นะที่เราพูดถึงกันนะครับ เพราะอะไรจริงๆ 5,800 เนี่ยมันจะ boost ได้นานไหมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของคุณด้วยนะครับ ว่าตัว sink ของคุณเนี่ยมันสามารถดันความร้อนออกได้ทันหรือเปล่าฮะซึ่งจะว่าไปแล้วเรื่องอุณหภูมิมันเป็นยังไงนะครับ บอกไว้ก่อนว่าห้องผมเนี่ยเปิดแอร์ประมาณ 26 องศานะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเป่าลงตรง test bed แบบตรงๆเลยนะครับ เวลานั่งทำงานเนี่ยนั่งสั่นไปเลยนะฮะ และนี้ก็ test bed ด้วยนะครับ ไม่ใช่เคส เพราะฉะนั้นแล้วคุณเอาไปใช้งานจริงมันน่าจะร้อนกว่านี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับก็เป็น Air Fixed Speed Compressor ทำงานเต็ม speed ตลอดเวลา ลมเย็นเป่าโดนหม้อน้ำตลอดเวลานะครับ ช่วง idle นะครับอยู่ประมาณ 33 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่านี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่าผมก็เปิดมาตอนไหนผมก็ cap ไปตอนนั้นเลย ผมไม่ได้มาปล่อยทิ้งให้ system มันอยู่เฉยๆ 15 นาที เพราะว่าตัวเลข idle เนี่ยเอาตัวผมคิดว่าแบบนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันนะคุณจะ 25 จะ 30 จะ 40 มันก็อยู่ใน range ที่รับได้ประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่พอ full load นี่แหละครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ขึ้นไปประมาณ 87-88 องศานะครับ ก็พูดง่ายๆว่าใกล้เคียง 90 นะครับ และนี้ก็เป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนบน test bed นะครับ ก็ร้อนอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เอาตรงๆเลยนะว่าไม่ใช่ CPU ที่เย็นนะครับ แต่เอาจริงนะผมก็ไม่รู้นะว่าผมทาซิลิโคนไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าขัน sink ไม่แน่นหรือเปล่าว่าผมทำ2รอบอุณหภูมิมันก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนแรกคิดว่า มันร้อนขนาดนี้นี่มันปกติหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอมาคิดอีกทีนึงแล้ว เอ๊ะไอ้ Gen 12 มันก็ไม่ได้เย็นนี่หว่า มันก็ร้อนเหมือนกันนี่หว่า แล้วตัวนี้นะครับ ค่า setting ต่างๆของตัว BIOS เนี่ย เราก็เป็น BIOS ของตัวบอร์ด Z790 นะครับ ไม่ใช่บอร์ด Z690 อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ optimize เข้ามาด้วยกันแล้ว เพียงแค่ผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำการ undervolt อะไรต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ เป็นค่า default ทั้งหมดฮะ การบริโภคพลังงานบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อันนี้ช่วง idle ทั้ง system เราเนี่ยผมปล่อยไว้จนไม่ได้มีโหลดอะไรนะครับ ก็จะเห็นอยู่ประมาณ 90 วัตต์นะครับ ซึ่งก็ทั้ง system หมายถึงรวมการ์ดจอรวมชุดน้ำ ซึ่งไอชุดน้ำ Ryujin ก็มีจอขึ้นมาอีกนะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นั้นมีพัดลมมากกว่าผม เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เคสไง เป็น test bed นะครับ idle 90 วัตต์ก็ปกตินะครับ อาจจะสูงกว่า gen ก่อนหน้าเล็กๆ น้อยๆ นะครับ Gen 11 Gen 10 อาจจะทำได้ประมาณ 70-80 วัตต์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันหรอกครับ 20 วัตต์เนี่ยบางทีก็ ค่าไฟไม่ได้เห็นผลเลยนะครับ ช่วง full load นะครับ อันนี้เฉพาะ CPU นะครับ เรากด full load เฉพาะ CPU ก็คือให้ทุก core เนี่ยทำงาน stress test เต็มรูปแบบนะครับ โดดขึ้นที่ประมาณ 415 วัตต์ครับ อันนี้ยังไม่มี full load การ์ดจอนะ โดยรวมเลยนะครับผมคิดว่า Intel Gen 13 เนี่ยประสิทธิภาพก็ทำขึ้นมาได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันก็คงจะหนีกับ Gen 12 ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมันออกมาจริงแล้วเออว่ะมันเห็นผลแบบค่อนข้างชัดเจนนะครับ แม้ว่าสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆ มันไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ แต่ว่าด้วยจำนวน core ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาถึงแม้จะเป็น e-core ซะเยอะเนี่ยครับไอ้ e-core เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ๆนะครับ e-core มันก็แรงพอสมควรนะครับ พูดง่ายๆว่าการใช้งานใน Windows เนี่ยมันก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความแรงประมาณนี้ของมันเนี่ยอะไรต่างๆ benchmark ออกมาเนี่ยจะ performance workload หนักๆ อย่างเช่นการทำ render modeling 3D อะไรเนี่ย มันตอบโจทย์ให้คุณสบายๆนะครับ และความแรงในระดับนี้ฮะ มันแรงเกินเป็น CPU สำหรับ gaming แล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาคอขวดอะไรเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ว่าคุณจะไปจับกับการ์ดจอที่แรงที่สุดณเวลานี้ก็ตามนะครับ จริงๆ สมกันนะสำหรับ RTX 4090 กับ 1390K เพราะว่าทั้งคู่ต่างเป็นหน่วยประมวลผลทางด้านกราฟิกที่น่าประทับใจ และหน่วยประมวลผลกลางอย่าง CPU ที่น่าประทับใจนะครับ การ์ดจอ 4090 แรงที่สุดในโลกณเวลานี้ ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะเป็น CPU Gaming ที่แรงที่สุดในโลกณเวลานี้เช่นเดียวกันครับ จากก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่า 1290KS มันก็น่าจะเป็นตัวที่น่าประทับใจที่สุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้มาแทนนะครับ รอตัว KS ออกมาก็คิดว่าน่าจะแรงกว่านี้ เพราะว่า clock speed อะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับคำถามก็คือถ้าคุณมี Gen 12 ควรจะอัพหรือเปล่าเนี่ยเอาตรง ไม่ควรนะครับ เพราะว่ามันก็แรงขึ้นจริง แต่ว่า Gen 12 มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าตอบโจทย์อะไรคุณไม่ได้ว่าประมาณว่าเป็น Gen 13 เนี่ยจากที่ทำไม่ได้ทำได้ขึ้นมานะครับ Gen 12 ก็ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ตัวนี้มันอาจจะทำได้ดีขึ้นเท่านั้น แล้วก็อาจจะเสียเวลาในการ render อะไรต่างๆ แบบน้อยลงเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้า ทีนี้งบประมาณคุณก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ว่าถ้าคุณขายตัวนู้นมาซื้อตัวนี้มันจะคุ้มหรือเปล่าแต่ถ้าคุณถามผมนะครับ ถ้าให้ผมเสียตังค์ผมก็คงไม่ได้จะอัปเกรดอะไรนะครับ แต่ว่าผมได้มาฟรีไงก็เลยว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูเนี่ยผลการทดสอบแบบที่มันแบบ เป๊ะๆเลย 12 ชน 13 แบบ benchmark เดียวกันเนี่ย ผมทำการ test เทียบไว้แล้ว แต่วันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราต้องการจะทำ coverage ให้ Intel Gen 13 1 เทปก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเทปที่ผมมาคุยตามสไตล์ของผมแล้วกัน